ตอนนี้หนูเลี้ยงลูกสามคนขอกำลังใจหน่อยค่ะเพราะบางวันก็เหนื่อยมาก ให้กำลังใจอะไรอ่ะก็ยอมรับไปตามความเป็นจริงแล้วลูกมันเบ่งออกมาจากไหนอ่ะก็เบ่งออกมาจากมดลูกมึงไม่ใช่เหรอคำถามมึงเป็นคนขวนขวายในการมีลูกตั้งสามคนแล้วมึงจะมาบ่นทำไมว่าเหนื่อย มึงควรจะมองเห็นการเหนื่อยตั้งแต่คนแรกแล้วไหมล่ะ คนแรกมึงไม่เหนื่อยเหรอเหนื่อยอ่ะออกมาคนที่สองอีกเหนื่อยไหมเหนื่อยมึงก็ยาวคนที่สามมาอีกเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแล้วมึงจะมานั่งบ่นทำไมในเมื่อสุดท้ายมึงเบ่งออกจากมดลูกมึงเอง ใครเอาเด็กยัดเข้าไปในมดลูกมึงไหมไม่มึงควรต้องมองเห็นโทษจากการมีลูกว่ามันทุกข์หนักหนาสาหัสขนาดไหนมีความเหนื่อยยากลำบากเข็ญใจยังไง มันเป็นภาระไงมึงต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่านี่คือภาระที่มึงผูกไว้ นี่คือพัฒนาการบ่วงโซ่ที่มึงเนี่ยพันธนาการต่อชีวิตมึงไว้ มันเป็นบ่วงร้อยรัดใจเป็นบ่วงร้อยรัดชีวิตมึงให้มีความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจจนเหนื่อยยากลำบากอย่างที่มึงบอกมีลูกสามคนเนี่ย มีเข้าไปได้ยังไงนะมดลูกไม่ไหลออกมาหมดแล้วเหรอ แล้วใครเป็นคนมีมึงมีเองมึงก็ต้องยอมรับสภาพ เพราะมึงเป็นคนเลือกที่จะมีชีวิตแบบนี้มึงเป็นคนสร้างเหตุปัจจัยของวิบากแห่งกรรมแบบนี้มึงเป็นคนสร้างวิบากที่จะยอมรับผลของการกระทำแบบนี้มึงต้องก้มหน้ายอมรับอย่ามาบ่นเบื่ออย่ามาบ่นเหนื่อย เพราะนั่นมันคือสิ่งที่มึงเนี่ยตั้งใจ มึงเป็นสิ่งที่มึงเลือกแล้วเป็นสิ่งที่มึงลงมือกระทำแล้วต้องจนต้องทนอดทนอดกลั้นต่อการทำไม่ต้องไปนั่งแสวงหา ไม่ต้องไปนั่งแสวงหาอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะแสวงหาอะไรอ่ะกำลังใจอ่ะไม่ต้องไปแสวงหามึงต้องแสวงหาความจริง ความจริงในชีวิตมึงคืออะไร คือมึงมีลูกสามคนความจริงในชีวิตมึงมึงต้องรู้ว่าการมีลูกสามคนมันต้องเหนื่อย มึงไม่รู้เลยเหรอว่าการมีลูกสามคนมันเหนื่อยจากเดิมมึงเคยใช้เงินวันละห้าร้อยมึงมีลูกสามคนทุกคนจะต้องใช้คนละห้าร้อยนั่นหมายความว่าจากเดิมมึงใช้แค่ห้าร้อยที่เหลือมึงเก็บมึงต้องใช้วันละสองพัน มันจะไม่เหนื่อยขึ้นได้ยังไงลำพังมึงหาเงินวันละห้าร้อยมึงก็เหนื่อย มีลูกคนแรกมามึงต้องใช้วันละพันมึงก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นมึงมีลูกคนที่สองมามึงต้องใช้วันละพันห้ามันก็เหนื่อยมากขึ้นมีลูกสามคนมึงมีมีมึงมีเงินมึงต้องใช้วันละสองพันมันก็ต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มึงไม่ได้คิดไว้ก่อนเลยเหรอก่อนที่มึงจะมีลูก ดังนั้นมึงไม่ต้องไปหากำลังใจจากความเหนื่อยยากของมึงเองมึงต้องยอมรับสภาพตามความเป็นจริง ว่านี่คือผลของการกระทำนี่คือผลจากสิ่งที่มึงเลือกลงมือกระทำในการสร้างเหตุปัจจัยขึ้นมาต้องยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่าธรรมดาของการใช้ชีวิตจากการลงมือกระทำด้วยกายวาจาใจของตัวเองตัดสินใจด้วยตัวเองลงทุลงมือทำด้วยตัวเองนั่นเราต้องรับผลจากการกระทำ เออ